เมื่อหนุ่มต่างชาติชาวอเมริกันยกเหตุผลเมืองไทยทำไมโรงพยาบาลเอกชนถึงดีกว่าโรงพยาบาลโดยทั่วไปในอเมริกา เรื่องนี้เป็นความเห็นของแบรด ทอมสัน ซึ่งได้พูดถึงข้อดีของการเข้ารับการรักษาในประเทศไทย หลังจากเกิดอาการบาดเจ็บข้อเท้าระหว่างเดินทางท่องเที่ยว จนทำให้เกิดเป็นอุปสรรคในการเดินทาง โดยความเห็นของแบรด ทอมสันนะครับก็ยกข้อดีที่เจอในโรงพยาบาลของไทย ซึ่งแน่นอนว่าด้วยความที่เป็นชาวต่างชาติเขาก็จะได้ใช้บริการในโรงพยาบาลเอกชนซะเป็นส่วนใหญ่อยู่แล้ว และเขาบอกว่าน่าประทับใจมากๆ และก็มีส่วนที่ทำได้ดีกว่าที่เจอโดยทั่วไปในอเมริกา ผมเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลเอกชนที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งในกรุงเทพ ด้วยความโชคดีที่มีผู้ให้คำแนะนำมา นั่นจึงทำให้สามารถได้รับการรักษาในโรงพยาบาลที่ดีที่สุด ซึ่งพบว่าดีกว่าที่พบเจอโดยทั่วไปในสหรัฐอเมริกา สิ่งที่น่าสนใจคือเราจะไม่มีอุปสรรคทางด้านของภาษาเลย ไม่ว่าคุณจะมาจากประเทศไหนพวกเขาจะมีล่ามแปลภาษาให้ หรือถ้าใช้ภาษาอังกฤษพวกเขาสามารถสื่อสารในด้านของการบริการกับเราได้อย่างสบายๆ ซึ่งนั่นมันเป็นความกังวลแรกของผมไม่น้อยเมื่อต้องเข้ารับการรักษาในประเทศไทย ผมคิดว่าก็คงจะมีอุปสรรคในด้านของการสื่อสารไม่น้อย แต่สำหรับโรงพยาบาลเอกชน พวกเขาไม่เป็นอย่างนั้นนะ อันที่จริงกลับกลายเป็นว่าโรงพยาบาลแต่ละแห่งก็มีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเชิงการแพทย์มากๆ มากกว่าที่คิดเอาไว้ซะด้วยซ้ำ บริการทุกอย่างสะดวกไปหมด รวมไปถึงมาตรฐานที่สูงกว่าในแง่ของความสะดวกสบาย อันที่จริงผมยังคงเชื่อมั่นในมาตรฐานในของความเป็นอเมริกานะ เพราะว่าอาจจะมีการพัฒนากว่า แต่ถ้าพูดถึงเรื่องความสะดวกสบายที่มีให้กับผู้ใช้บริการ ผมต้องยกให้กับโรงพยาบาลที่เจอในไทยทำได้ดีกว่า โดยความเห็นอื่นๆนะครับก็เข้ามาตอบด้วยจากโทมัสเทเลอร์ก็บอกว่า ถ้าคุณหมายถึงโรงพยาบาลเอกชนในประเทศไทยนั้นยอดเยี่ยมอยู่แล้ว สิ่งที่เห็นได้ชัดว่าในไทยทำได้ดี ก็คือการเข้าถึงการรักษาที่ง่ายกว่า ซึ่งถ้าว่ากันตามตรงผมไม่ค่อยพบเจอการเข้าถึงทางการแพทย์ที่สะดวกได้แบบที่เจอในไทย ขณะเดียวกันอาจเป็นเพราะการท่องเที่ยวเชิงการแพทย์ในไทยกำลังเติบโตมากๆกำลังเติบโตไปพร้อมๆกับการท่องเที่ยวของประเทศแห่งนี้เลย นั่นจึงส่งผลให้การเข้าถึงนั้นจึงทำได้สะดวกโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคุณเป็นนักท่องเที่ยวจะรวดเร็วมากๆ อีกทั้งมาตรฐานการครองชีพที่ด้วยความที่ไม่ได้สูงจนเกินไป จึงทำให้ราคาบิลค่ารักษานั้นก็ไม่ได้สูงมากด้วย ขณะเดียวกันการได้รับบริการที่ยอดเยี่ยม ทั้งหมดจึงส่งผลให้คุณรู้สึกว่าทั้งการเข้าถึงและก็มาตรฐาน ก็เลยมองว่าโรงพยาบาลในไทยนั้นทำได้ดีกว่าที่พบเจอในประเทศที่พัฒนากว่าได้ ความเห็นจากอีกมุมนะครับก็บอกว่าโรงพยาบาลเอกชนในไทยเนี่ยทำได้ดีอยู่แล้ว แล้วก็ผมคิดว่าดีกว่าโรงพยาบาลโดยทั่วไปในอเมริกาอีก แต่ก็อย่าลืมว่าในเรื่องของค่าใช้จ่ายของโรงพยาบาลเอกชนบางแห่งก็เกือบหรืออาจจะเทียบเท่าค่าใช้จ่ายในอเมริกาด้วยเช่นกันนะ โดยเฉพาะโรงพยาบาลบางแห่งก็จะมีราคาที่สูงมากๆ มันก็ไม่ได้คุ้มค่าแบบนั้นเสมอไป หากคุณไม่มีประกันส่วนตัวนั่นหมายความว่าบิลค่ารักษาก็มันจะสูงกว่าการรักษาในระดับปกติทั่วๆไปในประเทศไทย ซึ่งด้วยความที่นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่สามารถจ่ายได้ และก็พอเจอกับบริการที่ดีคุณก็รู้สึกว่านั่นคือมาตรฐานที่สูงกว่า อาที่จริงตามปกติมันต้องใช้เวลามากกว่านั้น เรื่องนี้เป็นที่ถูกพูดถึงในมุมของคนไทยว่าเฉพาะคนที่มีเงินมากๆ ถึงจะสามารถใช้บริการโรงพยาบาลแบบนั้นได้ ซึ่งคุณก็อาจจะเป็นนักท่องเที่ยว แล้วก็เป็นคนส่วนน้อยที่ได้เข้าไปใช้บริการ แน่นอนผมยังยืนยันว่าถ้าพูดถึงโรงพยาบาลเอกชนชั้นนำพวกเขาทำได้ดีมาก จากฝั่งของแบรดนะครับก็เข้ามาตอบกับความเห็นนี้นะครับบอกว่า สิ่งที่เห็นได้ชัดคือแม้ค่าใช้จ่ายในโรงพยาบาลเอกชนของไทยจะราคาสูง มันมีความเป็นไปได้ที่จะสูงได้เท่ากับในอเมริกาเลย โดยเฉพาะโรงพยาบาลที่มีชื่อเสียงมากๆ แต่ผมพบว่าความแตกต่างสำคัญมีอยู่อย่างหนึ่งก็คือการเข้าถึงที่รวดเร็ว คือต่อให้จ่ายแพงเท่าในอเมริกาการเข้าถึงการรักษาจะเร็วกว่า และการบริการที่ดีกว่า ผมไปอ่านดูรีวิวในอินเทอร์เน็ต บางคนถึงกับบอกว่าโรงพยาบาลชั้นนำบางแห่งในไทย ห้องพักส่วนตัวแทบจะไม่ต่างจากการพักในโรงแรมที่สุดแสนจะพิเศษมากๆ มันไม่ได้เหมือนกับว่าเรากำลังมารักษาตัวในโรงพยาบาลเลย สำหรับโรงพยาบาลเอกชนในไทย ผมมองว่าถือว่าทำการรักษาได้ดีนะ ไม่ใช่แค่เรื่องของงานบริการเท่านั้น แต่มาตรฐานผมมองว่าไม่ได้ต่างจากโรงพยาบาลที่เจอในอเมริกา ต่างชาติคนถัดมาครับเข้ามาแสดงความเห็นด้วย บางคนก็บอกว่า คือถ้าหมายถึงโรงพยาบาลเอกชน นั่นแปลว่า คุณใช้บริการในฐานะชาวต่างชาติที่เป็นนักท่องเที่ยว นั่นจึงทำให้คุณสามารถมองว่าโรงพยาบาลของพวกเขามีมาตรฐานที่ทำได้ดี มากกว่าหลาย ๆ ประเทศตะวันตก นั่นเพราะว่าคุณใช้เงินในจำนวนที่คุณพร้อมจ่าย แน่นอนในราคาเท่าๆกัน การใช้จ่ายค่ารักษารวมไปถึงมาตรฐานที่ได้รับนั้นเป็นที่น่าพึงพอใจและค่อนข้างสูงกว่าหลาย ๆ ประเทศในตะวันตก อันที่จริงผมพอใจกับโรงพยาบาลรัฐในไทย อันที่จริงของภาครัฐเองก็ถือว่าทำได้ดีนะ ตามพื้นที่ต่างๆ ผมเคยเข้าไปใช้บริการ และมีค่าใช้จ่ายที่ถูกมากๆ เมื่อเทียบกับที่ผมเคยเจอมาทั้งชีวิต ประเด็นที่สำคัญนอกจากค่าใช้จ่ายที่ถูก ผมใช้เวลาเพียงครึ่งวันก็สามารถเข้าพบแพทย์ได้แล้ว ขณะที่โรงพยาบาลในมาตรฐานใกล้เคียงกันในอเมริกา ผมอาจจะต้องใช้เวลานานกว่า สอง สัปดาห์ กว่าจะได้รับการรักษาอย่างเป็นจริงเป็นจัง นั่นจึงทำให้ผมตัดสินใจได้ว่า โอกาสในการเข้าถึงการรักษาอย่างรวดเร็ว ยังไงโรงพยาบาลในไทยก็ทำได้ดีกว่าหลาย ๆ ประเทศ ขณะเดียวกันหากเป็นโรงพยาบาลเอกชนที่มีค่ารักษาที่สูงกว่า ยิ่งจะทำให้มาตรฐานในไทยนั้นสูงขึ้นไปอีก แต่สำหรับผมมองว่าโดยทั่วไปก็มีค่ารักษาที่ไม่แพง นั่นคือสิ่งที่น่าพึงพอใจ ความเห็นต่อมาครับเข้ามาชมนะบอกว่า เอกชนของไทยนั้นยอดเยี่ยมที่พบเจอโดยทั่วไปดีกว่าอเมริกาซะอีก จนคาดไม่ถึงเลยทีเดียว ถ้าคุณใช้เงินจำนวนเท่าๆกัน นั่นจะทำให้คุณเห็นถึงมาตรฐานที่ชัดเจนว่ามันแตกต่างกันมากขึ้น การได้พบแพทย์อย่างรวดเร็วนั้นเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่าการเข้ารักษาในไทยนั้นดีกว่า ดีกว่าหลายๆประเทศเป็นสิบสิบเท่าเลย ซึ่งสำหรับผมมองว่าการรอเข้าพบแพทย์เนี่ยมันมีเหมือนกันทั่วโลก แต่ของไทยนี่เจอมาเร็วที่สุดเลย บางทีใช้เวลาเพียงสิบนาทีเท่านั้น สำหรับผมการรอถือว่าเร็วที่สุดเท่าที่เคยเจอ และมาตรฐานการรักษาแทบจะไม่แตกต่างกัน ความเห็นต่อมาก็บอกเช่นกันว่า ผมจะไม่พูดถึงโรงพยาบาลเอกชน ซึ่งนั่นเป็นการรักษาในมุมของชาวต่างชาติซะเป็นส่วนใหญ่ ผมพูดถึงโรงพยาบาลโดยทั่วไปของผู้คนดีกว่า แล้วก็เทียบกับโรงพยาบาลโดยทั่วไปในอเมริกา มันมีสิ่งมหัศจรรย์อย่างหนึ่งคือในไทยเนี่ย ประเทศไทยไม่ใช่ประเทศที่ร่ำรวยกว่าอเมริกานะ แต่น่าทึ่งตรงที่ ประเทศแห่งนี้แม้ว่าคนที่ไม่ค่อยมีเงินมากมาย ก็ยังสามารถมีสิทธิ์เข้าถึงการรักษาได้มากกว่าคนจนโดยทั่วไปในอเมริกาซะอีก การดูแลสุขภาพในสหรัฐอเมริกานั้นมีราคาที่แพงมากๆเป็นที่รู้จักกันดี และผู้คนมากมายต้องยอมมอบเงินเก็บทั้งชีวิตของพวกเขาเพื่อเข้ารับการรักษา แต่สำหรับประเทศไทยไม่เป็นอย่างนั้นเลย มีผู้คนมากมายที่พวกเขาแทบจะมีเงินน้อยกว่าคนจนๆในอเมริกาซะอีก แต่ก็ยังมีสิทธิ์การเข้าถึงการรักษาได้ดีกว่า ผมคิดว่านี่เป็นประเด็นที่แตกต่างน่าจะเอามาพูดถึงในประเทศเล็กๆแห่งนี้ ซึ่งพวกเขาสามารถสร้างการเข้าถึงการรักษาของผู้คนโดยทั่วไปได้ดีกว่าอเมริกาซะงั้น ความเห็นต่อมาครับบอกว่าประเทศไทยเป็นความโชคดีของผู้คนที่ไม่ได้มีเงินมากมาย พวกเขาไม่ต้องเตรียมเงินสำรองไว้สำหรับค่ารักษาพยาบาล หรือสำหรับประกันสุขภาพมากนัก ผมจะเห็นได้ว่าคนทั่วไปพวกเขาดูมีความสุขนะ และก็ไม่ค่อยกังวลในเรื่องนี้ แต่ถ้าเป็นที่อเมริกาคุณอาจจะต้องดิ้นรนมากกว่านั้น อย่างน้อยๆก็ให้มันเพียงพอกับค่าประกันสุขภาพ เพราะถ้าไม่มีสิ่งนี้คุณอาจจะเสี่ยงที่จะล้มละลายได้เมื่อเจ็บป่วย ในสหรัฐอเมริกามีผู้คนมากมายที่ล้มละลายจากค่ารักษาพยาบาล แต่ในประเทศไทยผมกลับไม่ค่อยเห็นผู้คนมีความกังวลหรือพูดถึงเรื่องเหล่านี้สักเท่าไหร่ ความเห็นต่อมาครับบอกว่า ไทยคือหนึ่งในประเทศที่ทำให้ทุกคนสามารถเข้าถึงการรักษาได้ในราคาย่อมเยาที่สุด ไม่ว่าคุณจะเป็นชาวต่างชาติ หรือแม้แต่ผู้คนในประเทศเอง ทุกคนจะมีโรงพยาบาลที่เหมาะสมกับตนเอง โรงพยาบาลรัฐโดยทั่วไปสามารถเข้าถึงผู้คนได้อย่างมากมาย ขณะเดียวกันโรงพยาบาลเอกชนก็ขึ้นชื่อเรื่องของการบริการที่ยอดเยี่ยม และมาตรฐานความสะอาดที่สูงมากๆ ผมหวังว่าในประเทศไทยจะยังคงเป็นเช่นนั้นและไม่เปลี่ยนไป ระบบประกันสุขภาพสำหรับคนทั่วไปในไทย ผมประทับใจในแง่ของการเข้าถึงจริง ขอโทษต้องพูดอยู่บ่อยครั้งเพราะว่าในประเทศอื่นๆผมไม่ค่อยพบเจออะไรแบบนี้ โรงพยาบาลเอกชนมีมาตรฐานสูงและน่าประทับใจในการบริการ หลังเข้ารับการรักษาก็สามารถรักษาได้อย่างตรงจุด และก็เหมาะสมกับค่าบริการอย่างน้อยๆก็สำหรับชาวต่างชาติ ซึ่งผมมองว่าก็สามารถเทียบได้กับมาตรฐานระดับโลกได้เลยทีเดียว ความเห็นต่อมานะครับก็บอกว่า คลินิกแพทย์ในประเทศไทยก็เป็นส่วนที่สำคัญด้วยนะ สามารถพบเห็นได้ทุกที่ในทุกตัวเมือง และก็สามารถเข้าพบแพทย์ได้อย่างรวดเร็ว ในประเทศไทยแม้ว่าจะเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆคุณก็สามารถเข้าพบแพทย์ได้ และก็เจอแพทย์ตัวเป็นๆได้เลย ในขณะที่ในอเมริกาจะไม่สามารถทำแบบนั้นได้ มันเป็นข้อดีที่แตกต่างกัน แต่ผมคิดว่าการจะทำอย่างนั้นได้ แสดงว่าบุคลากรทางการแพทย์พวกเขาก็ต้องทำงานกันหนักมากๆ และอาจจะได้ค่าตอบแทนที่อาจจะไม่ได้สูงแบบในอเมริกาด้วย ซึ่งถ้าวิเคราะห์ลงลึกลงไป ก็จะพบว่าบุคลากรทางการแพทย์ในไทยก็ไม่ได้แปลว่าจะมีเยอะกว่าในอเมริกาแต่อย่างใด แต่ที่น่าสนใจคือทำไมพวกเขาสามารถทำให้ผู้คนมากมายเข้าถึงได้ โดยที่จำนวนแพทย์นั้นหนึ่งคนอาจจะช่วยรักษาผู้คนได้อย่างมหาศาลเลยทีเดียว นั่นแปลว่าบุคลากรก็คงจะต้องทำงานกันหนักมากๆด้วย คนนี้นะครับก็วิเคราะห์ในเชิงที่ว่า คือการที่ประเทศที่ร่ำรวยน้อยกว่า พูดง่ายประเทศที่มีเงินน้อยกว่า แต่ทำไมการเข้าถึงการรักษาถึงทำได้ดีกว่านะฮะ มันก็อาจจะเกิดจากปัจจัยที่บุคลากรก็ อาจจะทำงาน เยอะมากกว่าก็เป็นได้ด้วยนะฮะ อย่างเช่นหมอหนึ่งคนอาจจะรักษาในปริมาณที่เจอคนไข้เยอะกว่าในอเมริกา แต่อเมริกาก็ อาจจะเน้นไปที่คุณภาพ ด้วยความที่ราคาสูงจำนวนคนก็อาจจะไม่ได้เยอะด้วยนะต่อหมอหนึ่งคน ด้วยความที่ราคาก็สูงมากนะ แล้วท่านผู้ชมล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างเกี่ยวกับเรื่องราวในวันนี้ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ฝากติดตามกันต่อในวิดีโอหน้าด้วยนะครับ ถ้าเราวิดีโอถัดไปไม่ไหวสามารถกดรับชมที่คลิปอื่นๆได้เลยนะฮะท่านผู้ชม มีให้เลือกหลากหลายร้อยหลากหลายพันเรื่องราวนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ สวัสดีครับ